สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคะนี่คือคู่มือสำหรับผู้ใช้งาน Thai Cleft Care Plus Mobile Application ค่ะ วิธีการดาวน์โหลดและลงทะเบียน สามารถดาวน์โหลด Thai Cleft Care Plus ได้ที่ App Store และ Google Play Store ค่ะ จากนั้นหน้าจอจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับแอปพลิเคชันประกอบด้วย การได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วท่านสามารถลงทะเบียนได้ค่ะ สำหรับผู้ปกครองประกอบด้วยคำนำหน้าชื่อ ชื่อ และนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน จากนั้นผู้ปกครองจะต้องลงทะเบียนลูกน้อยให้ครบถ้วนนะคะ พร้อมกับแนบรูปบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง ใบสูติบัตรเด็ก และแจ้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ให้อนุญาตเข้าใช้งานแอปพลิเคชันค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ใช้งานแล้ว ผู้ปกครองสามารถเข้าถึงเมนูการใช้งานได้ดังนี้นะคะ คลังความรู้ ค้นหาสถานพยาบาล ปรึกษาแพทย์ ประวัติการแพทย์ การเจริญเติบโต การวินิจฉัย แนวทางการรักษา และการนัดหมายการรักษาค่ะ การใช้งานแต่ละเมนู เมนูคลังความรู้ประกอบด้วยความรู้ทั่วไป วิธีป้อนนม การผ่าตัด การฝึกพูด การได้ยิน การดูแลฟัน ดูแลจิตใจลูกน้อยก้าวสู่สังคม สิทธิการรักษา ในแต่ละหัวข้อจะพบคลิปวิดีโอหรือบทความที่ให้ความรู้นะคะ เมนูค้นหาสถานพยาบาล แบ่งออกเป็น 4 ประเภทประกอบด้วย โรงพยาบาลภาครัฐ โรงพยาบาลใกล้ชั้น โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร สถานพยาบาลประเภทศูนย์ค่ะ และเมื่อกดเลือกประเภทของสถานพยาบาลแล้ว หน้าจอจะแสดงรายชื่อสถานพยาบาลที่ให้การรักษาปากแหว่งเพดานโหว่ในแต่ละประเภทของสถานพยาบาลนะคะ เมนูปรึกษาแพทย์ สแกน QR Code เพื่อติดต่อผ่าน Line Official Account พร้อมระบบการแชทและวิดีโอคอล ทั้งนี้ยังมีระบบตอบคำถามทั้งในแบบเจ้าหน้าที่ตอบ และระบบอัตโนมัติ ซึ่งนั่นก็คือคำถามที่พบบ่อย คลังความรู้ และแสดงสถานะคิวผ่าน LINE นะคะ เมนูประวัติการแพทย์ประกอบด้วย 1. ข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วย ได้แก่ ชื่อและนามสกุล วันเกิด อายุ เพศ ที่อยู่ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ ไลน์ สิทธิการรักษาหลักและสิทธิการรักษารอง และแสดงข้อมูลของผู้ปกครองได้แก่ ชื่อและนามสกุล ความสัมพันธ์กับผู้ป่วย เบอร์โทรศัพท์และอีเมลค่ะ 2. ข้อมูลทางการแพทย์ประกอบด้วย การตรวจร่างกาย ข้อมูลการตรวจพิเศษต่างๆ ข้อมูลการผ่าตัด ข้อมูลการรักษาทางทันตกรรม ข้อมูลการรักษาด้านหูและการได้ยิน รูปภาพถ่ายทางรังสี การตรวจร่างกายประกอบด้วย วันที่ สถานที่ พบแพทย์ อาการ ปัญหาและเหตุการณ์สำคัญค่ะ ข้อมูลการผ่าตัดประกอบด้วย วันที่ โรงพยาบาล การผ่าตัด และหมายเหตุค่ะ เมนูการเจริญเติบโต การบันทึกการเจริญเติบโตของลูกน้อย โดยการกรอกวันที่ที่บันทึก น้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนสูงหน่วยเป็นเซนติเมตร หลังจากระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลตามช่วงเวลา และการนำข้อมูลไปแสดงที่กราฟค่ะ เมนูการวินิจฉัย การเริ่มการวินิจฉัยประกอบด้วย การวินิจฉัยด้วยระบบ AI ขั้นตอนการรักษาตามการวินิจฉัย และบันทึกการรักษา โดยในหน้านี้จะมีการแสดงผลการวินิจฉัยครั้งล่าสุดด้วยค่ะ การวินิจฉัยด้วยระบบ AI โดยการกดเริ่มการวินิจฉัย หลังจากเริ่มการวินิจฉัย สามารถเลือกตำแหน่งที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่จากภาพ จากนั้นแสดงผลการวินิจฉัยเบื้องต้น พร้อมแสดงเปอร์เซ็นต์การรักษาค่ะ ขั้นตอนการรักษาการวินิจฉัยจะแบ่งเป็นช่วงอายุ คำแนะนำของแต่ละช่วงอายุ และแสดงโปรแกรมการรักษาหลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยบันทึกการรักษาการบันทึกเหตุการณ์สำคัญ โดยการเลือกช่วงอายุสามารถบันทึกเองได้จากสาขาหรือแผนกต่างๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งสามารถเพิ่มลบและแก้ไขได้ค่ะ บันทึกการรักษา การบันทึกการรักษา โดยการเลือกช่วงอายุสามารถบันทึกเองได้จากสาขาหรือแผนกต่างๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งสามารถเพิ่มลบและแก้ไขได้ค่ะ เมนูแนวทางการรักษา โดยมีการแสดงช่วงอายุของผู้ป่วยโรคปากแหว่งเพดานโหว่และในการดูแลแบบทีมสหสาขาวิทยาการค่ะ เมนูนัดหมายการรักษา ประกอบด้วยการนัดหมายการรักษาจากไทยเคลปลิงก์ HIS ของโรงพยาบาล การนัดหมายจากแอปพลิเคชันที่ผู้ปกครองเพิ่มเอง ซึ่งนัดหมายจากไทยเคลปลิงก์จะแสดงข้อมูลดังต่อไปนี้ การนัดหมาย สถานที่ รายละเอียด วันที่นัดหมาย เวลาที่นัดหมายค่ะ การเพิ่มการนัดหมาย บันทึกเอง โดยผู้ปกครองสามารถกดปุ่มเพิ่มการนัดหมาย จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เมื่อเพิ่มนัดหมายเองสำเร็จสามารถดูแผนก วันที่ และเวลาที่นัดหมาย พร้อมสามารถแก้ไขและลบรายการนัดหมายได้ พร้อมระบบแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลานัดหมายค่ะ เมนูโปรไฟล์จะแสดงข้อมูลส่วนตัวของลูกน้อย ประกอบด้วย รูปโปรไฟล์ ชื่อและนามสกุล อายุ เพศ และบันทึกพัฒนาการค่ะ การบันทึกพัฒนาการ ผู้ปกครองสามารถบันทึกพัฒนาการของลูกน้อย และบันทึกรูปภาพพัฒนาการการรักษาของลูกน้อยได้ โดยจะมีช่วงอายุตั้งแต่ช่วงแรกเกิดถึง 1 เดือน ถึง 73-78 เดือน ไปจนถึง 6 ปี 1 เดือนถึง 6 ปี 6 เดือนค่ะ การบันทึกพัฒนาการจะแบ่งหมวดจำนวน 5 กลุ่มได้แก่ การเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา การเข้าใจภาษา การใช้ภาษา และด้านสังคมและการช่วยเหลือตัวเอง พร้อมระบบการประเมินพัฒนาตามแต่ละช่วงวัยค่ะ เมื่อบันทึกพัฒนาการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในหน้านี้จะมีการ checklist รายการที่บันทึกพัฒนาการไปเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ บันทึกพัฒนาการ บันทึกรูปภาพ ประกอบด้วย แรกคลอด ก่อนผ่าตัดริมฝีปาก หลังผ่าตัดริมฝีปาก อายุ 1 ปี อายุ 2 ปี อายุ 3 ปี อายุ 5 ปี อายุ 5-6 ปี อายุ 7-9 ปี อายุ 10-14 ปี อายุ 15-19 ปี และอายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ โดยสามารถถ่ายภาพจากกล้อง หรือเลือกภาพจากอัลบั้มได้ค่ะ สถานะแสดงคิวของผู้ใช้งาน สถานะแสดงคิวของผู้ใช้งานประกอบด้วย หมายเลขลำดับหรือเลขนำทาง ชื่อและนามสกุล แผนก คลินิก สถานที่ และเวลาโดยประมาณในการเข้ารับบริการค่ะ ท่านผู้ปกครองสามารถดาวน์โหลด Thai Cleft Care Plus ได้ที่ App Store และ Google Play Store ค่ะ